สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับติดตามชมข่าวภาคค่ำของช่องเจ็ดสีช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลา 19:40 น.วันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีโดยเสด็จด้วย โอกาสนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระดำเนินไปยังที่ประดิษฐานพระบรมศพทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตรแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าแท่นเตียงพระสวดพระพิธรรมเมื่อพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพจบแล้วทรงทอดพระไตรพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาทรงกราบพระพุทธรูปที่หน้าเครื่องนมัสการและทรงกราบที่หน้าพระโกศพระบรมศพ ท่านี้การพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ พระพิธีธรรมที่จะมาทำพระพิธีธรรมในการสวดพระอภิธรรมจะมีจำนวน4ด้ามลักษณะเป็นพัดหน้านางแต่ละด้ามมีสีต่างกันคือสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินและสีเขียวเป็นผ้าแพรสีพื้นเหมือนกันทั้งสองด้านโดยขณะสวดจะมีวิธีนั่งและเรียงพัดสองแบบได้แก่นั่งเรียงตามลำดับศักดิ์ของพัดยศและเรียงตามคู่คือสีเหลืองกับสีแดงเป็นแม่คู่อยู่ตรงกลางส่วนสีน้ำเงินเป็นลูกคู่ของสีเหลืองต้องนั่งด้านขวาของสีเหลืองส่วนสีเขียวเป็นลูกคู่ของสีแดงต้องนั่งด้านซ้ายของสีแดง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร เวลา 7:10 น.วันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโดยเสด็จด้วยในการนี้ทรงประเคนภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมจำนวน8รูปซึ่งเป็นพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมจากวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารซึ่งได้สวดพระพิธรรมพระบรมศพมาตั้งแต่วานนี้จนถึงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้โดยในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพตลอด100 วันจะมีพระพิธีธรรมจากพระอารามหลวง10 พระอารามในกรุงเทพมหานครผลัดเปลี่ยนมาสวดพระพิธรรมพระบรมศพทั้งกลางวันและกลางคืน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระราชทานของว่างและน้ำดื่มแก่ประชาชนที่มาเฝ้าแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลา 21:18 น.วานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระดำเนินจากอาคารที่ประทับรับรองบีในพระบรมมหาราชวังออกทางประตูเทวาพิทักษ์ไปยังบริเวณสนามหญ้าหน้าทำเนียบองคมนตรีเพื่อพระราชทานโดนัทซาลาเปาพายข้าวโพดและสับปะรดผลไม้และน้ำผลไม้แก่ประชาชนที่มาเฝ้าแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยมีนาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสุขภาพจิตนายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์อธิบดีกรมอนามัยคณะ To Be Number One Idol และเจ้าหน้าที่มูลนิธิโครงการ To Be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโดยเสด็จด้วย หลังจากที่ได้พระราชทานอาหารพร้อมน้ำดื่มเมื่อวันพุธที่ผ่านมาและมีพระดำริให้คณะทำงานโครงการร่วมกันเป็นจิตอาสาช่วยประชาชนในการนี้มีพระดำรัสแก่ประชาชนโดยทรงขอบใจทุกคนที่มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันและมีพระปฏิสันถานกับประชาชนที่เฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด เวลา 14:54 น.วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จด้วย โดยพระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมเป็นพระสงฆ์จากวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารและวัดราชสิทธารามราชวรวิหารจำนวน8รูปสำหรับการประโคมย่ำยามมีวงประโคมลำดับที่1คือวงแตรสังประโคมเพลงสำหรับบทลำดับที่2คือวงปี่ไฉนกลองชนะหรือวงเปิงพรวดประโคมเพลงพญาโศกลอยลมและลำดับที่3คือวงปี่พาทย์นางหงส์ประโคมเพลงชุดนางหงส์เมื่อประโคมครบทั้ง3วงแล้วก็ถือว่าเสร็จการประโคมย่ำยาม1ครั้ง อันหนึ่งเมื่อเวลา 11 นาฬิกาหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนเป็นประธานในพิธีพระราชทานฉันเพลแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมรอบแรกระหว่างเวลา 7:30 น.ถึง 18 นาฬิกาคือวัดประยุรวงศาวาสและวัดบวรนิเวศวิหาร
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาทรงประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนเป็นวันที่2โดยทรงห่วงใยประชาชนจำนวนมากที่เดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เวลา 12 นาฬิกาวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงประกอบอาหารที่รถประกอบอาหารเคลื่อนที่ของมูลที่อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นวันที่2ซึ่งโปรดให้นำรถดังกล่าวออกไปปฏิบัติงานบริการประชาชนเพื่อประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับผู้เดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและผู้ที่ไปร่วมกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณบริเวณริมถนนด้านข้ามมหาวิทยาลัยศิลปากรตรงข้ามประตูวิเศษชัยศรีทางเข้าพระบรมมหาราชวังซึ่งวันนี้เป็นวันหยุดมีประชาชนเดินทางมาร่วมถวายสักการะจนเนืองแน่นท้องสนามหลวงและพื้นที่โดยรอบโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาทรงทอดไก่ที่หมักทรงเครื่องไว้สำหรับใส่ห่อรับประทานกับข้าวเหนียวซึ่งเจ้าหน้าที่ช่วยกันจัดทำไว้แจกให้กับประชาชนได้รับประทานได้โดยสะดวกโดยวันนี้ทรงให้เจ้าหน้าที่จัดเตรียมปริมาณอาหารเพิ่มมากขึ้นจากเดิมอีกเท่าตัวเมื่อวานนี้ใช้ไก่จำนวน 500 กิโลกรัมเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 กิโลกรัมรวมทั้งข้าวเหนียวจาก 200 กิโลกรัมเพิ่มขึ้นเป็น 500 กิโลกรัมเพิ่มกระทะและเตาสำหรับทอดไก่ นอกจากนี้สมาชิกโครงการฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยของมูลที่อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจังหวัดอ่างทองได้นำเกี๊ยวกรอบมาแจกให้กับประชาชนเช่นเดียวกับผู้บริหารโรงแรมเดอะเอเมอรัลด์ได้นำขนมจำนวน 3,000 ชิ้นไปร่วมแจกจ่ายพร้อมกับน้ำแดงโดยแจกไปพร้อมกับข้าวเหนียวไก่ทอดสามารถไปรับข้าวเหนียวไก่ทอดได้เวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาและเวลา 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาไปจนถึงวันที่ 28 ตุลาคมนี้ และระหว่างที่ประชาชนร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีทรงหยุดทอดไก่ชั่วขณะและทรงร่วมขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชร่วมกับประชาชนก่อนจะทรงทอดไก่ต่อท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ยืนเข้าแถวรอคิวรับข้าวเหนียวไก่ทอดกันเป็นจำนวนมากจนไก่ทอดสุกไม่ทันจึงโปรดให้เจ้าหน้าที่นำผลไม้และน้ำดื่มไปแจกให้กับประชาชนได้รับประทานในการนี้ประทานขวัญกำลังใจแก่หญิงสูงอายุที่นั่งรถเข็นซึ่งไปร่วมร้องเพลงถวายความอาลัยด้วย
ดีใจมากเลยค่ะ เคยเห็นแต่ไม่เคย
ตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลกันมาลงนามถวายความอาลัยและร่วมกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยในวันนี้มีบุคคลสำคัญและผู้นำจากประเทศต่างๆเดินทางมาวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพร้อมลงนามถวายความอาลัยที่ห้องแดงศาลาว่าการพระราชวัง
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาประทานความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาโปรดให้นายอภัยจันทนจุลกะรองประธานมูลที่อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารวม 1,000 ครัวเรือนณ ศาลาประชาคมบ้านบางผีตำบลวัดยมศาลาประชาคมวัดยมตำบลวัดยมและโรงเรียนเจ้าฟ้าสร้างตำบลบ้านแป้งอำเภอบางปะอินรวมถึงอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัยตำบลสนามชัยอำเภอบางไทรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพร้อมเยี่ยมเยียนผู้ประสบอุทกภัยสำหรับอำเภอบางปะอินมีผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท้นตลิ่ง 5,031 ครัวเรือนพื้นที่นาข้าวเสียหาย 155 ไร่พืชสวน 16 ไร่และอำเภอบางไทรมีผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท้นตลิ่ง 5,218 ครัวเรือนพื้นที่นาข้าวเสียหาย 157 ไร่พืชสวน 271 ไร่